สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ Safety Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสิบ เนี่ย เรามองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนในกรอบอิงทางลงนะคะ มีโอกาสที่จะเห็นการปรับฐานลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องนะคะ โดยความกังวลในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นแรงกดดันมากขึ้นนะคะ จำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศสหรัฐแล้วก็แถบยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะ โดยเฉพาะสหรัฐเนี่ย จำนวนตัวเลขเนี่ยทะลุไปที่ระดับ หนึ่งแสน สี่หมื่น รายแล้วนะคะ ขณะที่ในฝั่งบ้านเราเองเนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องนะคะ ในช่วง สุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงจำนวนผู้เสียชีวิตที่ ล่าสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เจ็ด รายนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยสร้างความวิตกกังวลต่อภาพรวมการลงทุนแล้วก็ในส่วนของผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ทั่วโลกนะคะ ขณะที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมานะคะจากนานาชาติดูเหมือนว่าตลาดก็ตอบรับไปกันในระดับหนึ่งแล้วเช่นเดียวกับตลาดหุ้นบ้านเรานะคะที่มีการตอบรับในเชิงบวกต่อการดำเนินมาตรการล็อกดาวน์นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการขยาย ออกไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะคะแล้วก็มาตรการที่เข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นกระตุ้น ในส่วนของการบริโภคนะคะแล้วก็ในส่วนของการเข้าช่วยเหลือลูกหนี้รวมถึงผู้ประกอบการนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องจับตาดูกันต่อนะคะสำหรับการดำเนินมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ในเรื่องของการที่อาจจะเห็นการเคอร์ฟิวตามมานะคะซึ่งก็คงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดขณะที่แรงซื้อของนักลงทุนสถาบันนะคะมีเข้ามาต่อเนื่องนะคะในเดือนนี้ ยอดซื้อสุทธิในตลาดหุ้นนะคะอยู่ที่ระดับประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ แล้วก็คงจะต้องลุ้นกันต่อนะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยซื้อเข้ามาเข้ามาค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ในช่วงสองวันสุดท้ายนะคะของไตรมาสแรกนี้นะคะจะยังเห็นแรงซื้อเข้ามามากน้อยเพียงใดนะคะแล้วก็จะช่วยประคับประคองในเรื่องของการปรับฐานของตลาดในวันนี้ได้แค่ไหนนะคะเป็นอะไรที่คงต้องลุ้นกันค่อนข้างมาก โดยรวมนะคะเรามองว่าวันนี้ตลาดน่าจะพักตัวลงก่อนนะคะในส่วนของตัว Safety Index Future ก็คาดว่าจะผันผวนในกรอบอิงทางลงไปก่อนนะคะ สำหรับในส่วนของกรอบการเคลื่อนไหวของ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ นะคะ วันนี้เรามองแนวต้าน เจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ถ้าหลุด เจ็ดร้อยยี่สิบ ลงมาก็มองแนวรับถัดไปที่ระดับ เจ็ดร้อย นะคะ แต่ถ้าผ่าน เจ็ดร้อยสี่สิบ ขึ้นไปได้ แนวต้านถัดไป เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ เก็งกำไรระหว่างวันแนะนำให้ Trading Short นะคะ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ เจ็ดร้อย ถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ ส่วน Trend Trade นะคะ เราแนะนำให้ Wait and See ไปก่อน สำหรับ Gold Online Future นะคะ เรามองในแง่ของ Fund Flow ที่ไหลเข้ามาต่อเนื่องนะคะ ในตลาดทองคำเนี่ยยังเป็นส่วนช่วยหนุนราคาทองคำให้ผันผวนอิงทางขึ้นได้นะคะ แม้ว่าวันนี้ถ้าไปดูตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ จะปรับตัวลงตามกันมานะคะ แต่เรามองว่า ทองคำในช่วงนี้เนี่ยน่าจะได้รับแรงหนุนจากความต้องการถือสินทรัพย์ปลอดภัยที่เข้ามานะคะ จะเห็นได้ว่า เอส พี ดี อาร์ นะคะ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่มีการเข้าสะสมทองคำในพอร์ตต่อเนื่องเป็นวันที่ห้านะคะ โดยสถานะการถือครองทองคำล่าสุดอยู่ที่ระดับ เก้าร้อยหกสิบสี่จุดหกหก ตันนะคะ เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดในรอบ สี่ ปี คงต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจกันต่อนะคะ สำหรับตัวเลขยอดขายบ้านมือสองของสหรัฐในคืนนี้นะคะ คาดการณ์ว่าน่าจะหดตัวอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แล้วก็จะส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐนะคะ อ่อนค่าลง รวมถึงทองคำน่าจะมีการตอบรับในเชิงบวกได้ต่อไปนะคะ สำหรับราคาทองคำ ในตลาดนะคะ เช้านี้นะคะ ราคาทองคำสปอตอยู่แถวระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ เรามองแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะคะ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ส่วน จี โอ จี โอ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ย ตอนนี้มีพรีเมียมเหนือระดับสปอตเพียงแค่ สอง เหรียญนะคะ แนะนำกลยุทธ์การลงทุนให้ trading long นะคะ จี โอ เอ็ม ยี่สิบ ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ส่วน Trend Trade นะคะ เราแนะนำให้ถือสถานะ long หนึ่งที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ตามเรามานะคะ Take Profit นะคะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ Stop Loss ถ้าหากว่าหลุดระดับ หนึ่งพันหกร้อย ลงไปนะคะ ส่วน Block Trade Momentum Scan นะคะ หุ้นที่ติดเข้ามาในฝั่ง Bullish ได้แก่ B นะคะ อมตะ ที แคป ที เค เอ็น แล้วก็ K-Bank นะคะ ส่วนวันนี้ในฝั่ง Bearish Momentum นะคะ ไม่มีตัวที่ให้สัญญาณติดเข้ามานะคะ สำหรับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ในวันนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ